ค่ะคุณผู้ชมทุก
สวัสดี
ยามนอนก็ต้องเปิดอัน
คนสวัสดีค่ะ
หนูจะมาเขียนเลข
ธรรมะให้นอนมันจังหลับไว้
ให้เธอเจอ
เลขลาว
อืม
ให้พ่อพ่อแม่แม่อ่าเอา
เอาเขียนเลขลาวลูก
เลขลาวเด้อเอาเออเอา
คือว่าเอาทั้งไทยทั้งลาวพร้อมเอาลาวก่อน
เอาพร้อมกันเลยเอาเอา
บอ ผมสิมาเอาต่างหากดอกไทย
ตัวเดียวกัน
เออแมนอยู่
อ่า
อ่ะ
มันยังหลายมืออยู่
เอาลาวแม่จะได้เขียน
เอาลาวลาววันนี้เลย
เอาเราอันนี้อ่ะ
เขียนเขียนสวยๆลูก
เอาคลิปสั้น เขียนสวยๆเอา
เอาสามตัวพอนะเนาะเนาะ
อืม ไหน
ตัวใหญ่ๆลูก
เขียนใหญ่ ๆ เลย
เออ ตัวใหญ่ ๆ เลยอ่ะ
เขียนเล็กแม่มองไม่เห็นหรอก
โอ้มาหนึ่งสองสามเลย
โอ้ยบ่แน่เด้อสู
หนึ่งสองสาม
เออ เอาแค่นี้บ่
แค่นี้บ่ลูก อะไรอีกอ่ะ
เขียนตัวใหญ่ ๆ เลยลูก
อืม
อะไรอีก
อะไรอีกเออ
ก็ เลขไต
เอาสองตัวพอ เอาเขียนอีกสอง
อ่ะ
อ่ะเขียนตัวใหญ่
ตัว
ๆ เลย
มาหนูจะเขียนเลขไต
อืม
เลขไทยอ่ะเลข
อ่ะเขียนเลขไทยอ่ะ
เอาเลขไทยแบบ
ไทย
เลขไทย
ไหนเอามีเลขไทยด้วย
เอา เลขไทย
อ่า อ๋อ อันนี้รัฐบาลไทย
เอ
อืม
เออ
อ
เลขไทย อ่าเลขไทย
อืม อ่า
โอ้หกเก้า
ตัวตัวนี้เพื่อนบ้านตัวนี้ไทย
สี
อืมห่กเก้า
หกเก้าสี่
บอเลขไทยโอ
สี่ เออ เลข้ไทย
เลขไทย
เออ
หัวใจอันสลัก
เออ
ไหหัวใจหัวใจ
เพิ่มหัวใจบ่มีเลย
อ่าอ่ะ
สวย
หกเก้าสี
โอ้เลขไทยงามอยู่เลย่
เขียนสวยด้วย
อ่า โอ้ หัวใจนี่ ลายเซ็น
เลขเล่าวมันแต่มักออกแต่ตัวเก่าๆเนาะ
อืมอืม
เลขเล่าวก็ได้ มันสิบ่ออกซ้อนกันเจ็ดแปดอีกบ่เบาที่
ๆหัวใจอีกบ้านอีกอ่ะ
มีบ้านอยู่อีก
อืม
อืม
หนู
อืม
หนูจะเขียนป้าสูสู
เออ เอานี่เลขอะไรนี่ พูดให้ฟังดิ พูดให้ตาฟังดิ
หนึ่งสองสามหกเก้าสี่
อืม
หัวใจ
อืมอืมอืมไทย
ไทย
เออเอา
ไทย อ่าไทย
เอาเสร็จยัง
พอแล้วลูกพอแล้ว
บ้าน
ไปดูที่ตายแล้วยังสงัดเงียบแล้วเนี่ย
อืม
เออ อยู่ไล่ไก่ตีกัน
อ่า
หกเก้าสี่
อ่า หนึ่งสองสามนี่คือเลข
สองสาม
ลาว
เลขเล่าว
อืมนะพอแล้ว
หกเก้าสี่นี่คือเลข
ไปไปดูที่ตายยัง
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย เอาให้บ้าที่กระจายออกเบิ่งนี่อ่ะ
หืม
ใหญ่ๆให้ผมเบิ่งเนี่ย
ให้ใหญ่ๆบ่
อ่า
โอ้ย จะแม่นยากน้ำเนาะโต
ลาวกับไทยเนี่ยอ่ะ
ลาวกับไทย
ครับ
อืม
อืม
ปั๊บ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 
เอา
อ่ะ
ก็เปิดหลายอย่างเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามตัวนี้ลาว
สาม อันนี้ลาว
ครับลาวลาวเนี่ย
อืม
อืม
หก
หก
เก้า
เก้า
สี่
สี่
ไทย
ตัวนี้ไทย
อืม
อืม
เอา
อืม
เขียนหยังกระดักกระดอ
ชัดเจนน้องนโมชัดเจน
หนูจะเขียนยอยักษ์
พอแล้ว พอแล้วลูกอืม
พอแล้วลูกเอาถือให้ FC ดูก่อนอะ
อ่ะถือลูก
อ่ะถือถือ
ถือ FC ดูก่อนเออถือสวยๆลูก
ถือถือถือสวยๆ เดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเลอีกนะ
หันมาทางนี้ทางนี้ เออ นี่เห็นไหม
อืม
นี่เอาหันมาทางนี้ลูกหันทางนี้ครับ
หันมาทางนี้
หันมา เออเก่งจังเลย
อ้าวสรุปตัวเลขของน้องนโมวันนี้
สรุป ครับ
ลาวนี่หนึ่งสองสาม
ครับ
รัฐบาลไทยนี่หกเก้าสี่
อ่ะยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย
เก่า
หกเก้าสี่
แต่ว่าเอาไปทั้งทั้งสองเลขนี่ซะ
อืม ทั้งสอง ทั้งไทยทั้งลาวไปเลยไป
เอามืออ่ามือนี่ก่อน
เดี๋ยวยาหนู
ครับ
เออเอานะ
จะไม่ทิ้ง
อ่าน
ครับ มันมันสุภูทุกคนเอาหวัดดีหวัด
อ่ะถือดีๆถือดีๆ
สวัสดี FC ก่อน
ดีพ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
หวัดดีก่อน
ขอให้ร่ำรวยัทุกคนนะคะ
คร บ
จะให้เราเรียกค่ะ
บอกสิ
ถูกหวยกันทุกคน
คนนะ
จ้าหวัดดีครับ
ยายขอหอยแต่ให้จุ๊บจุ๊บ
ให้ถูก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 อ่าถูกทุกคน
อ่าจุ๊บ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 อืม
โจกโจกโจก
สาธุสาธ
โจกโจกโจุก